กลับมาอีกครั้งกับ Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ นาฬิกาดีไซน์ใหม่ล่าสุดจากสวิตเซอร์แลนด์ ทันสมัยหรูหรามีระดับมาในคอนเซปต์ premium grade มาพร้อมกับ Milado เซตที่คุ้มค่าเหนือระดับ โดยคุณจ่ายในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
Tiger Shopping ขอเสนอ Milado นะคะ นี่คือนาฬิกาที่ต้องบอกว่าได้การตอบรับที่สูงที่สุดเลยจริงๆ
ค่ะ อืม
ช่วยยกระดับความหรูหรามีสไตล์ทันสมัยนะคะ แล้วก็เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ายกระดับจริงๆ เสริมบุคลิกภาพของคุณให้ดูโดดเด่นมากกว่าใครนะคะ แล้วก็ luxury ด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ต้องบอกว่าแค่นั้นไม่พอ มาพร้อมกับอ c เซสซอรีที่จัดให้ครบจบในเซตเดียวจริงๆ และของแถมสุดพิเศษมากๆสำหรับลูกค้า Tigershopping เท่านั้นค่ะ
โปรนี้เลยนะคะ อย่าพลาดนะคะกับนาฬิกาหรูแบบนี้ Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ ราคาปกติคือเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เขามาพร้อมกับ Milado เซตมีทั้งกระเป๋าสตางค์หนังแท้มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข็มขัดหนังแท้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เสื้อยืดคอกลมคลาสสิกไปให้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งหมดนี้นะคะ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รับประกันตัวเรือนหนึ่งปีนะคะ จากศูนย์ Milado Thailand ค่ะ พิเศษกว่านั้นค่ะ เฉพาะ สามสิบ สายแรกนะคะ แถมฟรีให้อีกค่ะ กับนาฬิกาสายหนังสีดำคลาสสิกให้อีกหนึ่งเรือนฟรีทันทีมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ทั้งคุ้มค่าและหรูหราแบบนี้รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
Milado รุ่น Super Luxury สิ่งแรกที่คุณได้รู้สึกคือการออกแบบที่ทันสมัย หรูหราดูดีมีสไตล์ทุกอย่าง เพราะตัวนี้เป็นการดีไซน์จากสวิตเซอร์แลนด์เลย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงคุณใส่อันนี้มันจะเสริมบุคลิกภาพของคุณให้ดูโดดเด่นขึ้นมากๆ แต่งตัวธรรมดาใส่นาฬิกาเรือนนี้ก็ดูหล่อดูเท่ขึ้นได้นะคะ และต้องบอกว่าด้วยความที่ไซส์หน้าปัดของเขาคุณดูนะไซส์นี้ที่เห็นเนี่ย สามสิบแปดมิลลิเมตร คือเป็นไซส์ที่คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ทาราใส่รู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ขอบหน้าปัดของเขาคุณเห็นขอบตัวนี้ไหม อันนี้ขอบสวยมาก ขอบตัวนี้เป็นขอบหน้าปัดสีทองบริสุทธิ์เสริมแบบหยักมาด้วยเป็น serrated bezel นะคะ ต้องบอกว่าอยู่ในแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเลยสำหรับแบบนี้ และตัวเรือนค่ะ เป็น stainless steel แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเงินประดับทอง สองกษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Premium Grade เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้ากันลงตัวมาก แต่ไม่ใช่แค่ตัวเรือนอย่างเดียว ตัวสายก็เป็นวัสดุเดียวกันนะคะ และเป็นดีไซน์สุดหรูทรงจูบิลี่นั่นเอง คุณดูด้วยสายดีไซน์นี้ บวกกับดูหน้าปัดตัวเรือนสวยมากนะคะ หน้าปัดภายในหรูหราทันสมัยกับสี Rich Brown ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มผสานกับความเงางามของ Sun Ray คุณดูเพิ่มความวิบวับ ขยับนิดเดียวสวยเลยอันเนี้ยสวยจริงๆ แล้วเพิ่มความ limited ด้วยอีกหนึ่งอย่างก็คือประดับด้วยเพชรค่ะ ทั้งหมด สิบ เม็ดนะคะ เป็นทรงเหลี่ยมอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นอันนี้ดูแพงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วมากับพร้อมช่องบอกวันที่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้งานของคุณจะครบครันเลย ส่วนระบบกลไกตัวนี้เป็น Japan Movement ค่ะ เที่ยงตรงแม่นยำสูงเลยระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็กระจกจะให้ดูเราใช้การเคาะก่อน กระจกตัวนี้เป็นหน้าปัดแบบ premium sapphire นะคะ เพราะฉะนั้นทนต่อรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ เรือนนี้สวยจริงๆนะคะ ดูตัวเรือนกันอีกนะคะ สีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค ค่ะ เพราะฉะนั้นใส่ออกมาแล้วนะคะ หรูหราและดูดีมีระดับมากๆ ส่วนขนาดนะคะ เป็นขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ อีกอย่างหนึ่งสีหน้าปัดของเขานะคะ เป็นสีใหม่ สีนี้สวยมากจริงๆเลย ดูสิ เป็นสี rich brown สีน้ำตาลเข้มนะคะ
สวย
เพราะฉะนั้น
อืม
ใส่ได้กับทุกสีผิวค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยผู้หญิงผู้ชายผิวแบบไหน คือใส่เรือนนี้ออกมาสวยมาก อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติของเขากันน้ำได้ค่ะ กันได้ สามสิบ เมตรเลย เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะใส่อยู่ในข้อมือแล้ว เกิดฝนตกล้างมือ ล้างรถนะคะ น้ำเข้าไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้นะคะสำหรับการรับประกันดีกว่า รับประกันตัวเรือนให้คุณอีกหนึ่งปีเต็มเลย โดยศูนย์ Milado Thailand ค่ะ ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีไม่ต้องส่งซ่อมค่ะ
มาดูเรื่องความแข็งแรงเพิ่มความมั่นใจสำหรับ premium sapphire คุณดูนี่คือคัตเตอร์และเราจะกรีดลงไปบนหน้าปัดแบบนี้ นี่คือกระจก premium sapphire เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราจะทำให้คุณดูเราจะให้ดูว่าอันนี้ยังเงางามอยู่เลย ทนต่อรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีและนี่คือไขควงไฟฟ้าที่กระแทกลงไปแล้ววนแบบนี้
อื ม เอ่อซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ นี่กระแทกด้วยนะ ไม่ใช่แค่วนอย่างเดียวนะคะ กระแทกลงไปบนหน้าปั้ดแล้ววนแบบนี้นะคะ
โอ ค่ะ
ทีนี้คุณดูความเงางามอ่ะ
อุ๊ย ยังเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมไม่ต่างไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยค่ะ
นอกจากนั้นคุณยังได้กระเป๋าสตางค์ด้วยนะคะเนี่ยปั๊มโลโก้ Milado ให้ด้วยค่ะ ซึ่งหนังของเขานะคะ นุ่มและนิ่มมาก คุณได้ไปในนะคะ Milado เซตนะคะ ด้านในดูช่องของเขาสิมีให้ครบเลย ด้านในที่ใส่ธนบัตรก็ยังมีช่องใส่เหรียญให้อีกนะคะ แบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่กระเป๋าสตางค์นะคะ ที่คุณจะได้ คุณยังได้ของแถมชิ้นอื่นอีกหลายชิ้นมากๆ มาดูกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ได้กระเป๋าสตางค์ไปแล้วก็ต้องมีเข็มขัดให้กับคุณด้วยเพื่อเป็นเซตหนังเหมือนกันนะคะที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเราชอบที่เสื้อคุณผู้ชาย
ถูกต้อง ค่ะ
เสื้อหล่อนะ
อืม
เสื้อคุณผู้ชายเสื้อคอกลมแบบนี้เราคลาสสีไปให้แล้วยังมีแว่นกัน
อืม
ยู วี สี่ร้อย ด้วย
ถูกต้องค่ะ คือต้องบอกว่าใส่ออกมาครบจริง ๆ นะคะ เอาเป็นว่าแต่งตัวออกนอกบ้านแบบนี้ได้เลย เสื้อก็มีให้แล้ว แต่จะบอกว่าคุ้มค่าแค่นี้ไม่พอค่ะ
ไม่พอแน่นอนสำหรับสายสิบสาย สามสิบสายแรกคุณ นี่ได้ไปฟรีๆ
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าเรือนนี้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
อ้อ
นี่เป็นนาฬิกาสายหนังสีดำทรงคลาสสิกนั่นเองนะคะส่วนตัวเรือนของเขาตัวนี้ถึงจะเป็นของแถมนะ
ค่ะ
แต่เป็นสแตนเลสสตีลแท้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เป็นสี rose gold ยี่สิบสี่ เค Premium Grade คือเกรดเดียวกันเลยค่ะ สายหนังแท้สีดำแบบนี้สวยมากคลาสสิกมาก หน้าปัดของเขาเป็นสีดำนะคะ ตัดกับการบอกเวลาตัวตัวเลขทั้งหมดด้านในเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นจะให้ความเท่ตัวนี้แล้วยังมีลูกเล่นเพิ่มด้วยลาย chronograph นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่าทั้งหมดเข้ากันอย่างลงตัว แต่ไม่ได้สวยอย่างเดียว ขนาดเป็นของแถมแต่ความแข็งแรงตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าต้องบอกว่ากระจกหน้าปัดตัวนี้เป็น premium sapphire เช่นเดียวกัน ขอบอกว่าเราเพิ่มตัวนี้ให้คุณเพื่อเป็น option เสริมสำหรับการแต่งตัวในแต่ละวันที่คุณจะ
อืม
mix and match ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ช้าไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้โปรโมชั่นของเขาคุ้มค่าที่สุดแล้วกับนาฬิกา Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ ปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาพร้อมกับ Milado เซตค่ะ ซึ่งคุณจะได้ทั้งกระเป๋าสตางค์หนังแท้ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เข็มขัดหนังแท้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีเสื้อยืดคอกลม คละสีไปให้ค่ะ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังรับประกันตัวเรือน หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Milado Thailand ด้วยนะคะ แต่คุ้มค่ากว่านั้นค่ะ เพิ่มความพิเศษให้ถ้าคุณโทรเข้ามาทันเป็น สามสิบ สายแรกค่ะ แถมฟรีไปเลยค่ะกับนาฬิกาสายหนังสีดำคลาสสิกอีก หนึ่ง เรือน มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ฟรีทันทีค่ะ ต้องโทรให้ทันเป็น สามสิบ สายแรกแล้วนะคะ คุณจะได้เป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ไปเลยค่ะ ซึ่งคุ้มค่าและหรูหรามากจริงๆ โทรมาได้เลยเบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ Milado รุ่น Super Luxury นะคะ ดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ วัสดุเขาเป็น Stainless Steel ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Premium Grade สวยหรูดูดีมาก ๆ ค่ะ
Milado รุ่น Super Luxury นะคะ ขอบหน้าปัดเป็นแบบหยัก Serrated Bezel นะคะ ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ หน้าปัดจะเป็นประดับเพชรให้คุณด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้สียังเป็น Rich Brown ค่ะ ผสานกับ Sunray เงางามดูเป็นประกายค่ะ
Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ แม่นยำเที่ยงตรงศูนย์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นระบบกลไก Japan Movement ค่ะ และยังมาพร้อมกับช่องบอกวันที่ค่ะ รวมไปถึงตัวสายเขาเป็น Jubilee Design นะคะ เรียบหรูดูดีมีระดับค่ะ
Milado รุ่น Super Luxury นะคะ สามารถกันน้ำลึก สามสิบ เมตรค่ะ แล้วก็กระจกของเขาเป็น premium sapphire นะคะ แข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วนค่ะ
นาฬิกา Milado รุ่น Super Luxury นะคะ ปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาพร้อมกับ Milado Set ค่ะ ซึ่งคุณจะได้ทั้งกระเป๋าสตางค์หนังแท้ เข็มขัดหนังแท้ แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย นะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เสื้อยืดคอกลมคละสีมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ด้วยรวมทั้งหมดนี้คือ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รับประกันตัวเรือน หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Milado Thailand แต่พิเศษกว่านั้นค่ะ เฉพาะ สามสิบ สายแรกนะคะ เราแถมฟรีให้คุณไปอีกค่ะ กับนาฬิกาสายหนังสีดำสุดคลาสสิกไปเลย ให้ฟรี หนึ่ง เรือนทันทีมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รีบโทรมาเป็นเจ้าของได้นะคะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ นี่คือ Milado รุ่น Super Luxury นะคะ ต้องบอกว่าเรือนนี้มาเติมเต็มความหรูหราให้คุณจริงๆ
อืม
เห็นไหมว่าสวยทั้งตัวเรือนสวยทั้งสายเลยนะคะ และอีกอย่างค่ะ ราคาค่ะถูกมากๆ คุ้มที่สุดเลย เพราะว่าวันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่คุณยังได้มาพร้อมกับ Milado Set ค่ะ ซึ่งมาระดับพรีเมียมมากๆ คือได้ทั้งหมดนี้ไปครบจบในเซตเดียวไปเลยค่ะ
ต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆสำหรับคุณผู้ชายหลายๆท่านแล้วไม่ใช่แค่ผู้ชายต้องบอกว่าจากขนาดของหน้าปัดอะคือใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยแล้วสวยมากนะคะด้วยความที่ข้างในเป็นสี
อืม
rich brown เพราะฉะนั้นเนี่ยจะดูคลาสสิกและดูเท่และดูแพงจริงๆ
ค่ะ ใช่นะคะ ดูสิคะว่าหน้าปัดของเขานี่มันใส่ได้พอดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมือของผู้หญิงผู้ชาย หน้าปัดนะคะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่กำลังพอดีมากๆ และหน้า เอ่อ สีแบบนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับทุกสีผิวจริงๆค่ะ
ใส่ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยการดีไซน์ของเขามาจากสวิตเซอร์แลนด์ขนาดนี้คุณไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ แล้วมาดูเรื่องความแข็งแรงกันบ้าง อันนี้คือหน้าปัดที่เราบอกว่าเป็นพรีเมียมเอ่อ premium sapphire นะคะ
ค่ะ
เราจะใช้คัตเตอร์กระแทกและกรีดไปบนกระจกแบบนี้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อจะให้คุณดูว่าพอเราทำเสร็จแล้วว่ามันไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยแต่ไม่พอค่ะ
จริง
เอาให้มันยิ่งใหญ่กว่านั้นสักนิดนึงได้ไหมเรามีเออไขควงไฟฟ้าแบบนี้กระแทกลงไปบนหน้าปัดแล้ววนแบบนี้เลยบนหน้าปัด
อ่ะ เพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีก ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ไขควงแบบนี้ได้คุณไม่ต้องห่วงเวลาที่เขาขูดกับประตูบ้านขูดกับอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วต้องบอกเลยว่าความเงางามเหมือนเดิมจริงๆเห็นไหมยังเงางามอยู่เลยค่ะ
อืม อื ม นอกจากนั้นค่ะ คุณยังได้เข็มขัดไปด้วยนะคะ ซึ่งสวยมากและหนังนิ่มและอีกอย่างนี่ ปั๊มโลโก้ตรงนี้ให้นะคะ เป็นโลโก้ของ Milado ด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นของแถมนะคะ ที่อยู่ใน Milado Set ค่ะ ระดับพรีเมียมมากๆ แต่ไม่ได้แค่เข็มขัดนะคะ ได้อีกหลายอย่างเลย ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะ
คุ้มมาเป็นเซตเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ก็ได้ไปนะคะ เข็มขัดได้ไป
ค่ะ
มีเสื้อคอกลมเสื้อยืดคอกลมตัวนี้ต้องบอกว่าสีสวยทุกตัว
เออ
คือเป็นสไตล์แมนๆหล่อๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีแว่นกันแดด
ค่ะ อืม
ซึ่งแว่นอันนี้กัน
ค่ะ
ยู วี สี่ร้อยนะ
ใช่แล้วนะคะ คือครบ ทุกอย่างที่ให้ไปวันนี้ถ้าคุณได้ไปต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของต้องรีบตัดสินใจ แต่วันนี้จะบอกว่าว่าคุ้มแล้ว มีคุ้มกว่านั้นอีกนะคะ
คุ้มกว่าแน่นอนถ้าคุณมือไวนะคะเพราะว่าต้องโทรมาให้ทัน
นี่
สามสิบ สายแรก
ค่ะ
แถมฟรีทันทีนาฬิกาสายหนังสีดำทรงคลาสสิกแบบนี้สวยมากนะ
สวยเท่เลยนะ
อีกอันนึงแถมไปให้เลยแล้วต้องบอกว่าเรือนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
ตัวเรือนก็เป็นสเตนเลสสตีลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสี rose gold ยี่สิบสี่ เค Premium Grade เพราะฉะนั้นเป็นเกรดดี เช่นเดียวกันสายหนังแท้สีดำนะคะ
อืม
แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งตัดกับตัวเลขและตัวขีดเวลาที่เป็นสีขาวดูเท่มากนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นด้วย ด้วยลาย chronograph ที่อยู่ข้างในแบบนี้สวยมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกเลยแล้วตัวกระจกของเขานะก็แข็งแรงเพราะเป็นเอ่อ premium sapphire เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าอันนี้เป็นตัวช่วยดีๆในการแต่งตัวของคุณนั่นเอง
ใช่ อยากได้ทั้งหมดนี้แล้วนะคะ มารับโปรโมชั่นไปเลยค่ะ ต้องรีบตัดสินใจนะ เพราะโปรดีมากกับนาฬิกา Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ ปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาพร้อมกับ Milado Set ค่ะ ซึ่งคุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้ เข็มขัดหนังแท้ แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย รวมไปถึงเสื้อยืดคอกลมด้วยค่ะ คละสีไปให้นะคะ มูลค่ารวมทั้งหมดนี้คือ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และยังรับประกันตัวเรือนให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Milado Thailand ด้วยนะคะ พิเศษกว่านั้นค่ะ ถ้าคุณโทรเข้ามาทันเป็น สามสิบ สายแรกนะคะ แถมฟรีให้ไปอีกเลยกับนาฬิกาสายหนังสีดำคลาสสิกอีก หนึ่ง เรือนมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะต้องรีบโทรมาให้ทันคุณจะได้รับทั้งความหรูหราและความคุ้มค่าไปพร้อมกันเลยนะคะ เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ ดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ วัสดุเป็น stainless steel ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Premium Grade ค่ะ
Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ มาพร้อมกับขอบหน้าปัดแบบหยัก Serrated Bezel นะคะ ขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตรค่ะ หน้าปัดประดับเพชรให้กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็สีของตัวหน้าปัดเป็น Rich Brown ค่ะ ผสานกับ Sunray เงางามดูเป็นประกายค่ะ
Milado รุ่น Super Luxury นะคะ แม่นยำเที่ยงตรงสูงค่ะ เพราะเขาเป็นระบบกลไก Japan Movement ค่ะ และยังมาพร้อมกับช่องบอกวันที่นะคะ ส่วนตัวสายเป็น Jubilee Design ค่ะ เรียบหรูมีระดับค่ะ
Milado รุ่น Super Luxury สามารถกันน้ำลึก สามสิบ เมตรนะคะ แล้วก็กระจกเป็น premium sapphire ค่ะ แข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วนค่ะ
นาฬิกา Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ ปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อม Milado เซตค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกระเป๋าสตางค์หนังแท้มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เข็มขัดหนังแท้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเสื้อยืดคอกลมคลาสสีไปให้มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รวมทั้งหมดนี้ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และยังรับประกันตัวเรือนให้อีก หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Milado ไทยแลนด์ด้วยนะคะ พิเศษกว่านั้นเฉพาะ สามสิบ สายแรกค่ะ แถมฟรีให้เลยค่ะกับนาฬิกาสายหนังสีดำคลาสสิกอีก หนึ่ง เรือนมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททันทีค่ะ โทรมาเป็นเจ้าของรับความหรูหราและความคุ้มค่าได้เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ เรือนนี้สวยจริงๆหรูหราจริงๆนะคะกับ Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ รุ่นนี้ดูสิคะทั้งหน้าปัดตัวสายตัวเรือนของเขาดีหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าราคาเขาคุ้มจริงๆ เพราะวันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ไม่ได้แค่ตัวนาฬิกา แต่คุณได้เป็น Milado เซ็ตเพิ่มไปด้วยค่ะ เรียกว่าครบจบจริงๆ พร้อมกับการรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ
นี่คือ Milado รุ่น Super Luxury นะคะ สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือการออกแบบที่ทันสมัย คุณดูทันสมัยทั้งหมดเลยนะ เป็นงานดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ หรูหรา Luxury ดูมีสไตล์ดูแพงและดูเท่มาก ๆสำหรับตัวนี้นะคะ ขนาดของหน้าปัดตัวนี้อยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตรค่ะ ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังดีไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ และขอบหน้าปัดเป็นสีทองบริสุทธิ์แบบนี้ แล้วยังเป็นแบบขอบหยัก serrated bezel ด้วย ต้องบอกว่าแบรนด์ชั้นนำระดับโลกก็เลือกใช้กันสำหรับแบบนี้ดีไซน์นี้สวยจริง ๆ นะคะ ตัวเรือนของเขาเป็นสเตนเลสสตีลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์สีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Premium Grade ค่ะ คุณดูด้วยความที่เขาเป็น สอง กษัตริย์ เพิ่มความหรูหราความสวยมากแล้วไม่พอมาดูที่ตัวสาย วัสดุเป็นวัสดุเดียวกันนะคะและดีไซน์สุดหรูทรง Jubilee แบบนี้ เข้ากันมาก ๆ เลยกับตัวหน้าปัดหน้าปัดและสายลงตัวจริง ๆ ค่ะตัวนี้ ต้องบอกว่าภายในหน้าปัดของเขาหรูหราทันสมัยกับสี Rich Brown นะคะ ซึ่งจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม คุณดูการเล่นแสงไฟแบบนี้ของเขาด้วย สีน้ำตาลเข้มผสานความเงางามของ Sunray เพิ่มความวิบวับแบบนี้นั่นเองนะคะ และเพิ่มความ limited อีกนะ ขอเพิ่มสักนิดนิดนิดนึงด้วยการประดับเพชรแบบนี้ ประดับเพชรให้ถึง สิบ เม็ดเป็นเพชรทรงเหลี่ยมแบบนี้ ดูแพงดูสวยมากนะคะ แล้วมากับ เอ่อพร้อมช่องบอกวันที่ให้กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นการใช้งานของคุณจะครบครันมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วการเดินเที่ยงตรงแม่นยำแน่นอน เพราะระบบกลไกของเขาเป็น Japan Movement นั่นเองค่ะ แล้วก็หน้าปัดแข็งแรงมากนะ ตัวนี้กระจกเป็น premium sapphire นะคะ ทนต่อแรงขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะมาดูกันชัดๆนะคะ ตัวเรือนของเขาสวยจริงๆนะคะ เป็นสีเงินประดับทองสองกษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค ค่ะ เพราะฉะนั้นใส่เรือนนี้ไปคุณจะดูหรูหราดูมีระดับมากๆ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยเห็นไหมคะ ข้อมือนะคะที่ว่าเล็กยังใส่ออกมาสวยเลยนะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ให้ดูสีหน้าปัดกันหน่อย นี่เป็นสีหน้าปัดใหม่นะคะ Rich Brown นะคะ คือสีน้ำตาลเข้มค่ะ เพราะฉะนั้นสีนี้ต้องบอกว่าใส่ได้กับทุกสีผิวจริงๆ ไม่ว่าคุณผิวสีไหนคุณผู้หญิงผู้ชายนะ ใส่ออกมาแล้วสวยจริงๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณสมบัติดีๆของนาฬิกาเรือนนี้นั่นก็คือการกันน้ำกันได้ลึกถึง สามสิบ เมตรนะคะ ไม่ต้องห่วงเวลาคุณใส่ไปแล้วอาจจะล้างรถล้างมือหรือว่าฝนตกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องปัญหาน้ำเข้าเลยค่ะ เพิ่มความมั่นใจให้นะคะ กับการรับประกันให้คุณ หนึ่ง ปีเต็มเลย โดยศูนย์ Milado Thailand นะคะ เราจะเปลี่ยนเรือนใหม่ให้คุณทันทีไม่ต้องรอส่งซ่อมเลยค่ะ
เพิ่มความมั่นใจเรื่องความแข็งแรงสักนิดหนึ่งกับกระจก premium sapphire โดยการใช้คัตเตอร์ กระแทกลงไปบนหน้าปัดบนกระจกแบบนี้แล้วก็กรีดด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่กระแทกอย่างเดียวนะ แล้วคุณดูสิไม่มีรอยแต่อย่างใด แล้วเรายังมีไขควงไฟฟ้าตรงนี้ที่พร้อมจะกระแทก แล้ววนไปบนหน้าปัดแบบนี้เลย นี่ดูสิ เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าเราทำเยอะขนาดนี้ ตัวหน้าปัดยังเงางามอยู่เลย นี่คือความแข็งแรงของกระจก premium sapphire ค่ะ
โอ้โห ยังไม่พอหรอกดูสิคะนี่ นี่คือแว่นกันแดดนะคะ แว่นตากัน ยู วี สี่ร้อย นั่นเองค่ะ เราให้ไปด้วยนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้แค่แว่นตานะ เพราะคุณจะได้เป็น Milado เซตค่ะ ซึ่งในเซตเนี่ยมันครบจบจริงๆ
ใช่ ได้แว่นตาสวยๆ แบบนภัสแล้ว ยังมีกระเป๋าสตางค์หนังแท้ ยังมีเข็มขัดหนังแท้ให้ด้วย แล้วก็มีเสื้อยืดสำหรับคุณผู้ชายด้วย เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าอันนี้ครบมาก
ใช่นะคะ ครบแบบนี้แล้วต้องรีบเป็นเจ้าของนะคะ คุณใส่ออกมาหล่อดูดีแน่นอน แต่จะบอกว่าแค่นี้คุ้มไม่พอค่ะ เราเพิ่มความคุ้มค่าสุดพิเศษให้ไปอีกนะ
ใช่ แต่ว่าเฉพาะคนที่มือไวนะคะ เพราะว่า
อื
สามสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะคุณถึงจะได้ตัวนี้ไปด้วยที่เห็นเนี่ย
ม ค่ะ
แถมฟรีนะคะนี่คือนาฬิกาสายหนังสีดำทรงคลาสสิกแบบนี้
อ๋อ
ซึ่ง หนึ่ง เรือนมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท ตัวเรือนตัวนี้เป็นสแตนเลสสตีลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นสี rose gold ดีไซน์มาสวยมากนะคะ เกรดของสายหนังตัวนี้ก็เป็นสายหนังแท้สีดำสวยเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าหน้าปัดของเขาด้วยความที่เป็นสีดำแล้วตัดด้วยสีขาวแบบนี้ดูเท่มาก แล้วเพิ่มลูกเล่นด้วย ด้วยลาย chronograph อยู่ข้างในนะคะ กระจกหน้าปัดตัวนี้ก็เป็น premium sapphire เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวช่วยเสริม เป็น option ให้กับคุณ เวลาอยากจะสลับสับเปลี่ยนลุคที่แตกต่าง mix and match กันมากขึ้นค่ะ
วันนี้จัดโปรโมชั่นให้แล้วนะคะกับนาฬิกา Milado รุ่น Super Luxury ค่ะ ปกติเรือนละ สามพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เข้ามาพร้อมกับ Milado Set ค่ะ ซึ่งคุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เข็มขัดหนังแท้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แว่นกันแดด ยู วี สี่ร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังได้เสื้อยืดคอกลมคละสีไปให้มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปด้วยนะคะ รวมทั้งหมดนี้ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาพิเศษมากๆ เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รวมไปถึงการรับประกันตัวเรือนให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Milado Thailand ด้วยนะคะ เพิ่มความพิเศษกว่านั้นค่ะ ถ้าคุณโทรเข้ามาทันเป็น สามสิบ สายแรกนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ กับนาฬิกาสายหนังสีดำคลาสสิกแบบนี้ ให้ฟรีอีก หนึ่ง เรือนมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททันที แต่ต้องโทรให้ทันเป็น สามสิบ สายแรกนะคะ คุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปค่ะ รับรองหรูหราและคุ้มค่าที่สุดแล้วเบอร์นี้นะคะ โทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
คุณแค่เรือนนี้เรือนเดียวความแพงของเขาแล้วคุณจ่าย
อื ม
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทคือคุ้มมากแล้วแต่นี่มาเป็นเซตแถม
ใช่
สามสิบ สายแรกได้นาฬิกาอีกหนึ่งเรือนฟรีบอกเลยว่าเซตนี้ดีจริงๆนะคะสำหรับ Milado ต้องบอกว่าเท่สวยดูการดีไซน์การออกแบบจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วย
ใช่ ดูสิสวยมากจริงๆ และอีกอย่างนะคะ ชอบตรงที่คือขนาดกำลังดีนะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไป คือผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดี คือซื้อไปไม่จำเป็นว่าต้องผู้ชายอย่างเดียว แล้วสีผิวคือเหมาะกับทุกสีผิวจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าขอให้ทัน สามสิบ สายแรก คุณต้องรีบโทรเข้ามาที่ Tigershopping ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ